อยู่กับยายเนี่ยมหัศจรรย์จริงๆ แต่ครูไม่ใหญ่ไม่เคยอยู่กับกงนะ อยู่กับยายนี่เราจะได้ยินได้ฟังเรื่องราวมหัศจรรย์ ที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเราและชาวโลก โดยเฉพาะของเราเองเนี่ย จะทำให้เรา ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์ได้ พึ่งตัวเองได้นี่นะจ๊ะ ดีจังเลย ชีวประวัติของยายดี ท่านงดงามตั้งแต่เบื้องต้น ท่ามกลางเบื้องปลายเราก็ได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆนะจ๊ะ เบื้องต้นท่านเกิดอยู่ในตระกูลเกษตรกร แล้วก็ ทำอาชีพนี้ด้วยความขยันขันแข็ง บริสุทธิ์สุจริตใจเนี่ยนี่นะ ขยันขันแข็งทำมาหากินกันแต่เช้า ออกไป เรียกว่าในละแวกบ้านนะแล้วก็ท่านจะขยันมากๆเลย แล้วก็ทั้งวันวันไหนมีเวลาก็จะไปตรวจดู ถ้านาข้าวก็ต้องมีแต่ข้าว ห้ามมีสิ่งอื่น ต้นหญ้าต้นแฝกต้นอะไร ห้ามห้ามห้าม หญ้ากระทงกระเทียมทรงกระเทียมแล้วก็ไปเอา ยังไม่ต้องการ นาข้าวก็ต้องข้าวเลย ท่านก็จะไปตั้งถอนถอนถอน คนชอบไปดูท่านเลย ผ่านท้องไร่ท้องนาเนี่ย เพราะของท่านมันสวย โอ้ ข้าวจะสามัคคีกัน โอ้ปักดำอย่างมี ระเบียบเลยมีวินัยกันตั้งแต่ อยู่ใน อันนานั่นเอง นี่ สวยงามมาก ท่านภูมิใจในชีวิตของการเป็นเกษตรกรนะ ท่านไม่ได้เห็นมีความรู้สึกว่าท่านเป็นต่ำต้อยหรือด้อยโอกาส ท่านได้คิดว่าอ๋อเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีนักหนาแล้ว เราก็จะได้ใช้ชีวิตที่เป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ละชั่วทำความดีทำใจให้ใสๆสร้างบารมีเรื่อยไป ได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็อาชีพที่ทำก็เป็นอาชีพสุจริต นั้นท่านก็ ภูมิใจนะ ในความเป็นเกษตรกร ลูกชาวนา ไม่ได้มีความรู้สึก หดหู่ใจเลย เวลาไปทำนาก็ ขี่หลังคาราบาวไปเลยเนี่ย โอ้ ออกจากบ้านแต่เช้าทีเดียว เพื่อจะไปดูอรุโณทัย ยามเช้ามันจะสวยสดงดงามแค่ไหน ขี่คาราบาวไป ด้วยความเบิกบาน บางวันท่านบอก คนที่ตายแล้วก็มาทักท่านเหมือนกันนะ แสดงว่ากิตติศัพท์อันดีงามท่าน ดังไปถึงแม้แต่ผู้ที่ ละจากโลกนี้ไปแล้วนะ ในปรโลกเลยนะ ยังมานั่นหรืออาจจะต้องการเป็นเพื่อนแต่เพราะท่านออกจากบ้านเช้าตรู่ ก่อนคนอื่นในละแวกนั้นเลย ก็มาทัก ท่านนะ เรียกชื่อท่าน จันจันเอ้ย หันไปไม่มีใคร แต่ท่านก็ เพื่อไม่ให้เขาเสียกำลังใจบอกเรียกทำไม ตั้งคำถาม แต่ไม่มีผู้ตอบมาเพราะโล่งหมดเลย ท้องนาน่ะ มันโล่งมันไม่เหมือนในสวน ในสวนยังมีแอบมีบังมีโน่นนี่ใช่ไหมจ๊ะ นอกจากมุดอยู่ในดินน่ะ จันเอ้ยเรียกไหม ถามดู เรียกทำไม น่าจะตอบนะ บอกอยากรู้ไงก็จบ แต่ตอบก็ไม่มี แล้วก็ดูดวงตะวัน สดชื่น แล้วก็คิดแตกต่างจากที่ใครๆดูดวงตะวัน โอ้สักวันหนึ่ง หรืออยาก ขี่คาราบาวไปถึงดวงตะวัน ไม่ได้ขี่จรวดนะ แต่ขี่จรวดได้ยังพอมีโอกาส แหวกอากาศวาบวาบไปเนี่ย หรือนั่งพรมเหาะได้อย่างนี้เนี่ย แต่นี่ขี่คาราบาว ถามว่าจะมีกี่คนในโลกนี้ที่ขี่คาราบาวแล้วคิดอย่างนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดานี่นะ ไม่ธรรมดาโอ้ชีวิตท่านงดงามเบื้องต้น ท่ามกลางเบื้องปลาย แม้ออกจากบ้านไปจะตามไปหาพ่อ ด้วยเหตุผลที่ว่าก่อนพ่อจะละโลกไม่ได้ไปขอขมาท่าน นี่นะจ๊ะ แค่นี้ ปรารภเหตุแค่นี้ ว่าตั้งกายไปพบพ่อเพื่อขอขมา เพราะมีความเคารพใน บิดามากบิดามารดาเคารพมาก แล้วก็มีความคิดว่าโอ้ ถ้าเราไปขอขมาท่านนี่ มันไม่แล้วใจนะมัน ไม่สบายอกสบายใจ เพื่อความสบายใจเราไปหาท่านดีกว่าไม่ว่าท่านจะอยู่หนใด นี่ จะมีกี่คนคิดอย่างนี้เนี่ย ว่า อยากจะไปหาพ่อในปรโลก <laughs> นี่นะจ๊ะเพียงเพื่อแค่ขอขมา อันนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วแหละเราลองคิดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ แล้วออกจากบ้านมาทั้งที่บ้านเนี่ยถือว่าเป็นคฤหบดีในละแวกนั้น มีความกินอยู่ อย่างสบายเนี่ยเพราะว่า กินอยู่ใช้แต่พอดี นี่ ก็มีเพียงพอนี่แหละจ้ะ แต่ก็ยอมตนไปเป็นคนรับใช้เขา เพียงเพื่อ จะให้เขาพาไปที่วัดปากน้ำ เมื่อได้ยินกิตติศัพท์ว่าพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเนี่ย สามารถสอนวิธีการให้ไปพบ บุพการีที่ละจากโลกนี้ไปได้ และก็ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นอุปถากสำคัญคนหนึ่งของวัดปากน้ำภาษีเจริญ เพียงแค่นี้ก็พร้อมที่จะยอมตนไปเป็นคนรับใช้เขา นี่ อยู่ที่บ้านสบายๆนี่ต้องไป ยอมตนไปรับใช้เขา ด้วยความคิดเพียงว่าจะให้เขา พาไปสู่วัดปากน้ำเป็นสะพานนำไปสู่ แล้วก็อยู่ตรงนั้นก็จะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเลย ให้สมบูรณ์ ไม่ให้ใครตำหนิติเตียนแม้กระทั่งตัวเอง ว่าเมื่อเรารับภารกิจเป็นผู้จัดการบ้านอย่างนี้เนี่ย เราก็จะต้องทำหน้าที่นี้ให้มันสมบูรณ์ ก็เลยก็ทำความสะอาดเรียบร้อย แม้แต่ห้องคำปั่นเก็บเงินก็ฝากกุญแจไว้ให้คุณยาย มีลูกหลายคนก็ยังไม่ให้ เนี่ยทำเป็นคหบดีเศรษฐีใหญ่ ยังฝากกุญแจไว้ให้กับยายนี่ไม่ธรรมดาหรอกไม่ธรรมดา แล้วห้องนั้นสะอาด ได้บอกแมงมุมและแมงอะไรต่างๆว่า บ้านนี้สำหรับคน ที่ไม่ใช่คนไปอยู่ที่อื่น นี่นะ ได้จะสะอาด เรียบร้อยทุกอย่าง และเมื่อถึงวันเวลาแห่งความสว่างก็ได้ พบคุณยายทองสุขสมแดงปั้น นำไปสู่การปฏิบัติธรรม แล้วก็ ปลดปล่อยใจของท่านให้เป็นอิสระ จากความวิตกกังวลไม่ได้ขอขมาบิดา เพราะท่านได้ไปพบบิดาของท่าน อยู่ในยมโลก โดยกรรมดื่มสุราวันละ10 สตังค์ ผู้ผลิตจะขนาดไหน ผู้ดื่ม10 ตังค์นี่เอาเรื่อง นี่กำลัง เดินกรอกน้ำทองแดงอยู่ เราไปถึงก็ไฟนรกดับไปเลย แล้วก็ช่วย ท่านขึ้นมาได้ ไปอยู่ใน เทวโลก นี่ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ นี่ไปปลดปล่อยพ่อให้เป็นอิสระจากยมโลกเนี่ย มีอย่างนี้กี่คนในโลก คิดที่จะไปหาบิดาในปรโลก แล้วไปได้ด้วย แล้วก็ไปช่วยได้ด้วย ไม่ใช่ให้เป็นอิสระจากที่ยมโลกอย่างเดียว ยังไปสู่พาไปสู่เทวโลกอีกด้วย และนำบุญที่ทำนั้นไปให้ได้อีกด้วย มีกี่คนในโลกนี้ นี่นะจ๊ะ เพราะนั้น ไปศึกษาเรียนรู้กันดู ท่านอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้อ่านไม่ออกแต่ไปปรโลกได้ และผู้ที่อ่านออกเขียนได้ล่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้องนึกคิดต่อไป นี่นะ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรของ DOU ในระดับปริญญาตรีหรือโทต่อไปนะ ถ้าปริญญาโทก็6ดวงกาย18กาย ให้คล่องแคล่วเชี่ยวชาญเป็น วิชาบังคับ นี่ แล้วก็ถ้าปริญญาเอกก็คู่มือสมภาร โอ้นี่เอาไปกันใหญ่เลย คู่มือสมภาร เป็น วิชาบังคับ เนี่ย เพราะฉะนั้นท่านด็อกเตอร์จาก DOU ไม่ธรรมดาไม่นะนี่นะ นี่ จากบ้านของคฤหบดี มาสู่วัดปากน้ำภาษีเจริญนี่ ก็ฝากร่องรอยแห่งความดีเอาไว้ให้กับ ท่านคฤหบดีท่านนั้น ให้ระลึกถึงจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต ขณะที่อายุ80กว่าปียัง ระลึกนึกถึงท่านเนี่ย เวลาเชิญที่อุบาสิกาแม่ชี จากวัดปากน้ำภาษีเจริญไปที่บ้าน เพราะท่านอยากจะทำบุญเนื่องจากสังขารท่านไม่อำนวย คุณยายก็หนึ่งในนั้นด้วย คนอื่นก็ ท่าน คหปตนีนั้นก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดอย่างดีอะไรต่างๆพอถึงยายก็มีประโยคเด็ด ที่แตกต่างจากคนอื่น แม่จันนะแม่จันอ้าวนี่ท่านเล่าให้คุณแม่ใหญ่ฟังเพราะวันนั้นคุณแม่ใหญ่อยู่ด้วย แต่อยู่ที่วัดปากน้ำส่วนท่านไปนอกวัดปากน้ำ ไปที่บ้านคหบดีเนี่ย แม่จันนะแม่จัน แถมเอามือนิ้วชี้ด้วย ไปแล้วไม่กลับเลยนะโอ้ ไปแล้วไม่กลับ อะไรยายทำไงอะ ยายก็เฉยๆก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเป็นผู้จัดการบ้านตลอดชาติ เป็นเพียงแค่ทางผ่าน มาสู่เส้นทางอีกทางหนึ่ง เป็นทางเอกสายเดียว นี่เห็นไหมจ๊ะ ที่จะช่วยตัวเองได้ให้พ้นจาก ความทุกข์ทรมานของชีวิตปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากความเป็นเฉลย และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนี่ไง แม้มาอยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญก็ เป็นผู้ที่ ละมนทิฏฐินะ ไม่มี ความรู้สึก อะไรต่างๆเหล่านั้นเลย ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร เราดูรูปลักษณ์ภายนอกท่านเนี่ยเอา ก็ลองนึกถึงคำที่คุณยายทองสุขสำแดงตั้นท่านเรียกอีก้าง และถ้าอยู่ในสมัยนั้นเขาจะเข้าใจว่าถ้าคนรูปร่าง บางๆอย่างนี้แล้วก็ตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นเนี่ย ต้องเป็นวัณโรค ไม่ใช่วันละโรค เป็นโรคเดียว ถ้าวันละโรคก็7 วัน 7 โรค อันนี้โรคเดียวเท่านั้น มันกลัวจะเป็นโรคติดต่อไอ้เป็นไม่ว่ากลัวจะติดต่อมา เพราะนั้นเนี่ย ใครๆก็ไปไกลๆเนี่ย และให้อาหารก็ไกลๆสาดสำรับไกลๆถ้าเป็นเราเลย หนึ่งก้อนอิฐมาก็ต้องสองก้อนหินไป หน่อย อย่างนี้ แต่ไม่ใช่ยายยายจะมีความคิดอย่าง ฉันรับประทานข้าวของหลวงพ่อวัดปากน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันไม่มีความรู้สึกอะไร กับเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญ อุปสรรคไม่มีเป้าหมายเป็นหลัก ว่ามา ศึกษาวิชาธรรมกาย เพราะฉะนั้นอะไรอะไรก็ไม่ให้คุณข้องหมองใจ การที่เขายื่นมาปั๊บแสดงว่าเขาเมตตาเรา เอาอาหารให้เราแม้จะไกลๆก็ต้องเห็นใจเขาเพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าเราเป็นอะไร ที่จริงเราเป็นธรรมกาย ไม่ได้เป็นไม่สบาย อย่างนี้นะ มันคนละเรื่องเขาเข้าใจอย่างนั้นเราไปห้ามเขาไม่ได้ แต่เราเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่เขาคิดว่าเราเป็นอีกอย่างหนึ่งไอ้เขาคิดว่าเป็นก็ช่างเขาไปอะไร ช่างหัวนิ้วโป้งหัวแม่มือหรืออะไรหัวเข่าอะไรก็แล้วแต่อย่างนี้นะ อย่างนี้อย่างนี้ไงก็แล้วแต่นะ ก็เนี่ยเรา ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร เพราะเรามุ่งที่จะมา นี่ สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากความเป็นเฉลยนี่เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็อยู่สู้กันตรงนั้นนะร่วมกับ หมู่คณะ ทีมงาน โอ้ซึ่งเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย นี่ในการปราบมหากิเลสให้สิ้นเชื้อมีและเศษทำเป็นทีม แม้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองก็ตาม โอ้โหสะบั้นหังแหลกกลางวัน6 ชั่วโมงกลางคืน6 ชั่วโมง นี่ระเบิดลงได้ลงไป เราหลับตาอย่างเดียว นิ่งอย่างเดียว เหมือนก้อนหิน ที่นิ่งแล้ว นิ่งแต่ไปอีกอย่างนี้ไง แล้วมันน่ามหัศจรรย์ที่ว่า เวลาพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านถามเนี่ยถามเรื่องที่มหัศจรรย์ เพราะนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยกันแต่มีแค่ฝากั้นแล้วก็ช่องว่างนี่ ถามลูกจันทร์ แม่ทัพฝ่ายสัมพันธมิตรเขาว่าไงอ้าวโอ้วันนี้ใครมา ถวายพิซซ่ามั่ง โอ้ยสาธุเนื่องหนักวันนี้วันที่10 กันยายนเป็นวันที่ คุณยายอาจารย์มหารัตนวติกาเจนคนยุงละสังขารครบ8 ปี ท่านละสังขารวันที่10 กันยายนวันนี้เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมหมายเลข10ที่มันดีอย่างนี้เนี่ยนะถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็10 คูณ 10 ก็100 ปี หรือ10บวกกันไป10 ครั้งก็100 ปีนี่แล้วตอนท่านสิ้นละสังขารอายุทั้ง92 ปีบวกกับ8 ปีก็100 ปี นี่นะจ๊ะเพราะนั้นไม่ธรรมดาเรามาระลึกถึงท่านด้วยแด่คุณครูผู้สืบสายธรรมจ้ะ
ทุ่งนา ฟ้าโล่งลมพัดโบกโบยพากลิ่นหอมพกาโชยรวยรินระรื่นชื่นใจ
รุ่งอรุณ แสงทองอรุโนไทย สัญญาแห่งฟ้าวันใหม่ทาบท้าลมลิวสู่ทิวทุ่งทอง
ช่างงามวาวับระยับจับตา งดงามสดสวยล้ำค่าราวเมืองฟ้าดินแดนสวรรค์
ยายไม้มุง มองดวงตะวัน ด้ ใจคุณคิดทุกวันถึงดวงตะวันแดนดินสีทอง
ฉันไหนยายจะได้ไปเยือน เหมือนสัญญาณมาเตือนจากดวงธรรมตะวันภายใน
ดังดวงตะวัน สว่างกลางฟ้าจากชีวิตชาวนาเร่งศึกษาวิชาธรรมกาย
เปลี่ยนแปลทุ่งทองกลับกลายมาเป็นทุ่งธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำนำตรากตรำรำศึกปราบปรามเหล่ามา ก่อนสิ้น หลวงพ่อท่านมีบัญชา ให้ยายนั้นนำวิชาธรรมกายขยายต่อไป
เกิดเป็นศูนย์กลางแห่งธรรมอันยิ่งใหญ่
เรียกว่าศูนย์กลางธรรมกายแผ่ขยายสู่ชาวโลกา
เกิดเป็นศูนย์กลางแห่งธรรมอันยิ่งใหญ่
เรียกว่าศูนย์กลางธรรมกาย แผ่ขยายสู่ชาวโลกา
สาธุ สาธุ สาธุ
โอ้งานสลายสร้างของท่านก็มหัศจรรย์นะ บุญบารมีของท่านทำให้ พระมหาเถรานุเถระ พระสังฆาธิการ 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศเนี่ย มีจิตเมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้ในงาน มาเป็นเกียรติให้เนี่ย ครูผู้ใหญ่นี่ชื่นใจมากเลย ยังจำได้วันนั้นน่ะโอ้ แม้ครูผู้ใหญ่จะอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็ตามนี่นะ เซ็นชื่อ ที่กราบอาราธนา นิมนต์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ตามวัดต่างๆพระสังฆาธิการ ด้วยมือตัวเองเนี่ย 30,000 กว่าใบ
สา
สามเซ็นไปเลย ไม่ใช่ใช้ปั๊มเอานะ นี่เซ็น นี่จะ 30,000 ไปลองเซ็นดูสิ ลองดูนะ แต่สักวันหนึ่งมือที่เซ็นนี่ ลายเซ็นยังโกรธ คุณยายตอนนี้พอเดินทางออกจากกายมนุษย์หยาบ จาก อุบาสิกา มารัตนอุบาสิกา ไปเป็น สมณเทวบุตร แล้วสมณเทวบุตรคืออะไรตรงนี้ นี่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็พูดค้างคาใจไว้ นี่เลยจ้ะ เอาไว้ให้พวกเราไปได้ ศึกษาเรียนรู้ สะดุดโคตรเพชรแล้วเพชรอะไรเงี้ย